เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้ทราบเบื้องต้นไปแล้วนะฮะสำหรับการใช้งานบนแอปพลิเคชัน TikTok นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการมากๆทีนี้ผมจะพาไปดูหลังบ้านนะครับไปดู Analytics แล้วก็ไปดูคลิปตัวอย่างอีกหลากหลายธุรกิจมีรายละเอียดต่างๆน่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าเราเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชัน TikTok แล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับให้สังเกตด้านบนอย่างที่ผมบอกไปว่าเวลาเราเข้ามาเล่นแอปพลิเคชัน TikTok ซ้ายมือบนจะเป็น Follow หรือคนที่เรากำลังติดตามนะครับและขวามือก็คือ for you หรือสำหรับคุณนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่เข้ามาเล่นแอปพลิเคชัน TikTok นะฮะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ต้องการเข้ามาดูคนที่เขาติดตามก็ต้องการดูที่แบบ TikTok มันส่งมาให้นะครับ ส่งอะไรมาให้เราเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับก็มีหลากหลายเห็นไหมฮะ มีหลากหลายมากมีตั้งแต่บันเทิงเรื่องจริงๆจังๆมีพระมีอะไรต่างๆเข้ามาอยู่ในนี้นะครับทีนี้พอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วให้เราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราก่อน พอเราเข้าไปหน้าโปรไฟล์ของเราจะเห็นไหมนี่คือภาพรวมนะภาพรวมหน้าโปรไฟล์นะครับอันดับแรกนะครับทุกคนต้องเข้าไปแก้ไขโปรไฟล์ก่อนนะครับแก้ไขโปรไฟล์ตรงกลางเห็นไหมฮะ edit profile นะครับเข้าไป พอเข้าไปแก้ไขโปรไฟล์นะครับเราจะเห็นว่าหน้านี้เนี่ยเขาจะมีให้เราใส่ข้อมูล นะครับอันแรกก็คือชื่อเนี่ยเราจะใส่เป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับถัดมาเป็นชื่อผู้ใช้งานชื่อผู้ใช้งานต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นถ้าเราจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอ30วัน อันที่3เห็นไหมฮะที่จะเป็นมีสี่เหลี่ยมกลมๆซ้อนกันพอเราจิ้มไปแล้วมันก็จะขึ้นว่าเราคัดลอกลิงก์หรือ Copy link นะครับลิงก์ตัวนี้เราสามารถเอาไปแชร์ในแพลตฟอร์มอื่นหรือจะเอาไปส่งให้กับเพื่อนๆให้กลับมาติดตาม channel ของเราก็ได้นะครับ อันถัดมานะครับก็คือประวัติ ก็ใส่ได้ไม่เกิน80ตัวอักษรนะครับเราก็ใส่ไปว่าร้านของเราเป็นอะไรเราเป็นใครเราทำอะไรนะครับก็สามารถใส่ไปได้นะครับ อันต่อมาคำว่าเว็บไซต์และก็หมวดหมู่นะครับเว็บไซต์และก็หมวดหมู่เนี่ยจะขึ้นมาก็ต่อเมื่อเรามีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไป ถ้าเรามีผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คนนะครับเราจะไม่สามารถใส่ตรงเว็บไซต์ได้ตรงเว็บไซต์เอาไว้มีประโยชน์อะไรนะครับตรงเว็บไซต์เนี่ยเขาเอาไว้ให้เราใส่ลิงก์ Line แอดลิงก์ Facebook หรือจะเป็นลิงก์เว็บไซต์ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งผมจะแนะนำทุกคนว่าให้ใส่เป็นลิงก์ Line นะฮะฉะนั้น ช่องทางเหล่านี้ที่ผมบอกไปว่า Facebook Line แล้วก็เว็บไซต์ ถ้าย้อนกลับไปที่ผมบรรยายตั้งแต่ช่วงแรก ทุกคนจะจำได้ว่ามันเป็นช่องทางที่ลูกค้านิยมเข้าไปซื้อสินค้า เป็นช่องทางการปิดการขาย ฉะนั้นมันเป็นช่องทางที่เป็นช่องทางการปิดการขาย TikTok ก็ต้องให้เราพยายามเข้ามาเล่นบ่อยๆ เพื่อให้มีผู้ติดตาม 1,000 คนก่อน แล้วคุณถึงจะแปะลิงก์ตัวนี้เข้าไปได้ เห็นไหมครับ ทีนี้หมวดหมู่เราก็เลือกได้ว่าเราเป็นใคร เป็นบุคคลสาธารณะนะครับ เป็นอะไรเนี่ย มันมีให้เลือกนะครับ ต่อมาด้านล่างครับ ด้านล่างเราจะเห็นว่าเขาจะมีช่องให้เราเชื่อมโยง เชื่อมต่อกับ Instagram YouTube แล้วก็ Twitter นะครับ 3 ช่องทางนี้ถ้าจำได้ที่ผมบอกไปตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับว่า เป็น 3 ช่องทางที่ ลูกค้าไม่นิยมสั่งซื้อแต่แค่เข้าไปดูสินค้านะครับ ฉะนั้น 3 ช่องทางนี้ TikTok ให้ท่านใส่ได้เลย เชื่อมโยงใส่ได้เลย Instagram YouTube แล้วก็ Twitter นะครับ แต่ถ้าเป็นเว็บไซต์ Facebook และก็ Line ต้อง 1,000 คนก่อนนะฮะ ทีนี้กลับมานะฮะกลับมานะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์เราเวลาเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วลิงก์ Facebook หรือลิงก์ Line อะไรตรงนี้จะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับ นะจะมีคำว่าแก้ไขโปรไฟล์มีประวัติแล้วก็มีลิงก์เห็นไหมครับ ทีนี้ผมพาไปดูสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตั้งค่าบัญชีแบบโปร นะยังไม่ได้ตั้งค่าบัญชีแบบโปรให้ท่านเข้าไปตั้งค่าบัญชีแบบโปรก่อน ให้ท่านเข้าไปจุดๆ3จุดด้านขวามือบน นะครับแล้วก็ไปที่จัดการบัญชีของผมเนี่ยสลับเป็นบัญชีแบบโปรเรียบร้อยแล้วนะครับใครยังไม่สลับเป็นบัญชีแบบโปรมันจะขึ้นว่าให้สลับบัญชีแบบโปรท่านก็กดไปนะกดไปมันจะให้ท่านใส่ ข้อมูลวันเดือนปีเกิดนะครับแล้วเขาจะบอกว่าท่านจะเป็นผู้สร้างหรือจะเป็นแบบธุรกิจนะให้ท่าน สร้างเป็นแบบผู้สร้างก่อนนะครับเพราะว่าเราสามารถมาสลับเป็นบัญชีธุรกิจได้นะครับ สลับไปเป็นบัญชีผู้สร้างหลังจากนั้นก็กรอกวันเดือนปีเกิดใส่เบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับครบ นิดเดียว 2-3 ข้อนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าท่านกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะมีปุ่มขึ้นมาเป็นเครื่องมือผู้สร้างนะหรือบางเครื่องนะเครื่องมือแต่ละรุ่นโทรศัพท์แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ขึ้นมาหน้าจอเลยนะครับ มันจะมีเครื่องมือผู้สร้างแล้วก็มีคำว่าการวิเคราะห์ขึ้นมา ถ้าเราสลับเป็นบัญชีแบบโปรเรียบร้อยแล้วจะมีการวิเคราะห์ขึ้นมาเราก็สามารถเข้าไปดูในการวิเคราะห์ได้พอเราเข้าไปดูการวิเคราะห์ของเราแล้วเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นการวิเคราะห์ภาพรวม ทั้ง Account ของเราทั้งหมด ทั้ง Channel ของเรานะครับว่าภาพรวมเป็นยังไงวันที่นี้วันที่นี้ยอดขึ้นเท่าไหร่อะไรเป็นยังไงนะครับนะด้านล่างก็จะมีจำนวนผู้ติดตามผู้รับชม นะแล้วเราก็เลื่อนสามารถดูเนื้อหา ว่า7วันที่ผ่านมาเราโพสต์เนื้อหาไปแล้วเท่าไหร่นะครับแล้ววิดีโอไหนของเราที่เป็นกระแส นะครับวิดีโอไหนของเราที่เป็นกระแสที่ได้รับความนิยมเขาก็จะสรุปมาให้แบบนี้นะครับ ส่วนทางด้านของผู้ติดตามเขาก็จะแบ่งให้ว่าเป็นผู้หญิงเท่าไหร่ผู้ชายเท่าไหร่สัญชาติไทยสัญชาติอื่นมีไหม นะครับเป็นคนประเทศไหนบ้างแล้วเราก็สามารถดูได้นะครับว่าเนี่ย ยอดเวลาเวลานี้เวลานี้นะสามารถวิเคราะห์ได้ถ้าเราอยากจะโพสต์เวลานั้นเวลานี้นะครับ ต่อไปเป็นไลฟ์ เนี่ยคุณต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนก่อนนะครับถึงจะเริ่มไลฟ์ใน TikTok ได้นะครับพอเราไลฟ์ใน TikTok แล้วเนี่ยนะครับนี่เขาก็จะเก็บข้อมูลไว้ให้เรา ว่ายอดชมทั้งหมดเท่าไหร่ผู้ติดตามในระหว่างที่เราไลฟ์เนี่ยมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นะฮะ จำนวนผู้ชมสูงสุดนะครับในแต่ละครั้งอยู่ที่เท่าไหร่ผู้ชมที่ไม่ซ้ำกันนะครับแล้วก็จำนวนเพชรนะจำนวนเพชรหรือจำนวนของขวัญที่เขาส่งให้เราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราก็สามารถดูได้เห็นไหมครับผู้ติดตามให้เรา 98% นะฮะแล้วก็ผู้ชมอื่นให้เรา 2% อันนี้คือ จำนวนเพชรถ้ายิ่งเราไลฟ์บ่อยๆนะครับเราก็จะได้เพชรเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราสามารถไปดูข้อมูล นะฮะสำหรับ ที่เราไลฟ์ไปแล้วนะครับว่าข้อมูลเป็นยังไงนะครับแต่เราจะไม่สามารถดูคลิปย้อนหลังได้แต่เราก็สามารถที่จะ ดูรายละเอียดต่างๆว่าในแต่ละคลิปการวิเคราะห์แต่ละคลิปเป็นยังไง นะครับเนี่ยครับสามารถดูได้นะครับ นะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างหน่อย นะเดี๋ยวก่อนไปดูตัวอย่างให้ดูนี้เราเข้ามาที่จุด3จุดด้านขวามือบนใช่ไหมครับเรายังอยู่หน้านี้เราก็ไปอ่านรายละเอียดด้านล่างเลื่อนไปล่างสุดเราจะเห็นว่าเขาจะมีแนวทางปฏิบัติชุมชนให้อยู่นะครับแนวทางปฏิบัติชุมชนท่านก็ไปอ่านรายละเอียดครับว่าอะไรคือสิ่งที่ห้ามทำอะไรสิ่งที่ห้ามโพสต์นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยนะครับเขา แจกแจงทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ